สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ อาร์ตธนกร หมอลำใจเกินร้อย พี่น้องสายจอบ แล้วก็แฟนคลับแม่นมอาร์ตนะครับ เมื่อนี้เราเดินทางมาจากตลาดลาวบางปะกง เหลืออีกประมาณ 170 กิโล ก็จะถึงบ้านพักนะครับ พอดีจอดรถ พัก จอดพักรถอยู่ปั๊มปตท. เปิดเห็นเพจของแจ็คกี้โพสต์รูป เมื่อนี้เพิ่นออกรถใหม่ แม่รถแจ็คกี้งามบ่
งามอยู่ โอ้ย อิจฉาคนเถอะว่า แม่สมาเหลียใจแท้ มาถ่ายเฮาดูๆ เอาชื่อเฮาไปออกรถ คือได้นำแม่ไปออกรถค่ะแต่แจ็คกี้ ข้อยคือเสียใจแท้ แห่งใดก็สิได้ออกนอนรถ ก็สิเฮ็ดวิธีใดว่าก็สิไปเอาชื่อผู้ใดไปถ่ายเอาโพสต์เอาเฟซของผู้ใดไปเฮ็ดจั่งสิได้รถเนาะ เอ้ย ได้ตนเจ้าของเด้ว่า ได้ตนเจ้าของเด้ อันแต่ว่าเห็นเฮาย่างไปถือกล้องแล่นนำก้นสวดสวดสวด อันใดทุกคนเลยแม่ แม่แตนก็สิดีใจนำทุกคนน่ะ คือได้รถงามแต่คะแจ็คกี้ ออกอยู่ไสลูก
งามเนาะแม่
งาม
มาฮับแม่แตนไปเที่ยวแหน่เด้อ
เอาแม่ไปนั่งก่อนเด้อ ธรรมดาแล้วอะ ตั้งถือต้องเด้